นั่นจอมพระมุนี ใจโลกากาโพดเมตตารู้กิริยาโดยตลอดเสด็จมารอดเลวดีมาหามอายิกะอายิกะเจ้า บ่หือตั้งเราอากิ่งน้ำเล่าหมู่คนเฮราศาสนาพระทศพลจักมาตั้งมันในภายนานั่นบอกกากา ตลาพาพันภาวาสาพระอาเป็นอาคานาถพระธรรมโอวาทจักตั้งอยู่เมื่อนานเป็นสตังที่เพิ่งของคนซึ่งประมาทมัวเมา คือบรรเทาสาวากิเลสอาวาสุเกนาเนลปานปุยาเคยได้ปฏิญาณต่อนาพยอทศพล ว่าบอกกินคนแถมซ้ำบ่ล่วงล้ำกำคาลาวีจักมีไมตรีพอเฝ้าปกปักหักหลาหมัวเราเจ้าคาในโลกไตคือเขาใด สวัสดีกับตั้งศาสนาพระมุนีที่ไว้คือคบค่อยหาพันว่าภาษาขอกินอหิงสา ควายหนุ่มมีเขาว่าพร้อมพุ่มเปียงหูไป